จังไดนี่นะ เออ มันจะไปไสเดี๋ยวนี้สำรวจเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นน่ะ
ปกติไปผู้พ่อ
อืม
ไปผู้พ่อกับมา
อืมบ่มีหยังเอา สำรวจสำรวจ ที่ที่ว่านักสำรวจบ่เนาะเพิ่นน่ะ โอ้ ฟันมันนี่ นี่ สร้างปัดไดโนเสาร์ โอ้ มันมีวัดเองเนาะ ไดโนเสาร์ตัวนี้ แต่ billion years ago them it's walk around the square inch ตารางนิ้วหนึ่ง ห้อยตีนไดโนเสาร์ต้องมีอยู่ใน ล้านปีที่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเส้นไหน
หืมจักแล้วเส้นใดก็บ่
ไปเลยเส้นนี้เข้าไม่ได้หรอก
อ่า ไปเลยไปเลย โอ้พุทธอ่ะ โอ้ บ่มันแคบๆเด้ แลนออฟวัด
ไม่นะสิ
เห็นผม เรือรถหน่อยมา มันเฮ็ดทางไปแล้วโอ้ยมาเดินมา ว่า อืม เนี่ยกุฏิพระตรงนี้ โอ้ เนี่ย โอ้ซื้อมาตั้งเด่นเนาะ ย่าน
โอ้ยสิไปแม่นออกจากวันเจ้าไรไม่
ร้อยไร่ก็ซ้ำวัดเฮาตัวร้อยไร่ก็
ร้อยเก้าไร่
เออก็หกสิบก็บวกไปอีกหกสิบ ยังบ่บอกไป เนาะแต่ว่ามาเที่ยว ดูภูกุ้มข้าว น้ำเนี่ย ให้เจ้าไป ตั้งแต่
เอาโลก
โอ้ต้นไม้
ต้องเปลี่ยนวันละ
ไม้ต้นไหล ต้นไม้ต้นไร่ ใบสักกำลังตก กำลังแห้ง ทางออกเด้นี่โอ้เขาจะเฮ็ดทางออก ทางออกโรงเรียนกันไปเลยเฮาบัด อืมอิหยัง
อยากถึงความรู้
คุ้มเขาเนี่ยคุ้มเขาบ่อยากบ่คุ้มเขา
อันโทษนะจ้าบองไวศพหลวงปู่อยู่ตรงไหนคะ ลงข้างล่างก็ได้เขาจะลงหรือลงข้างล่างครับคุณโยมตรง
อืม อืม
ตรงไป
ศพต้องอยู่ทั้ง
ก็อยากดูไอ้หลุมขุด DINOSOURE อะ
เทิงไปแล้วเนาะพูดเทิงไปละ อืม หลุมขุดคน
DINOSOURE
ลงไปเขาจะได้ย่างขึ้นมา
ปวดที่ยางได้
เออ
อืมอย่างฟัน
มองในตัวเออเดี๋ยวพาปื้มมาเบิ่งไปจะนี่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 
เนี่ยขุด DINOSOURE เขาเดินไปดูดีกว่า
หลุมขุดคน DINOSOURE เออ ขุดคน DINOSOURE
วัดบวก DINOSOURE
อืมมันจะเฮียนคือกัน คนมาท่านหลายดอกมาได้ได้
วัดบวกพิพิธภัณฑ์ DINOSOURE
ที่จอดรถพระเถระได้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 จอดได้
ได้จะได้จะได้ ต่อไทยเลยนะ
นี่ไงสามร้อยบาท
นี่ยังเด่นนี่อืม ระดับเฮาแล้ว is dinosaur land is Watsakkawan อภูกุ้มข้าว Sahatsakhan District Kalasin Province Thailand อืม เออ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 มากราบปู่มากราบปู่ถามดูหลาย <laughs> พยานวิสารเถร ผู้สมภาพผู้พบซากฟอสซิล DINOSOURE ภูกุ้มข้าว หลวงปู่ DINOSOURE สาหัสสากัน Hospital uh, is the that's name is language English language อุโบสถพุทธเขาตอนนี้ ที่จะถวายเพลิงศพหลวงปู่อยู่ที่นี่ หน้าอุโบสถเลย เสียงนี่เขาเขาตัดเด่น <laughs> มองเทศบ่นี่ โอ้ปู่วัด นั่นต้น จะบส เครื่อง เอามันท่านเฮ็ดแล้วบ่ ทำพิธีแล้วบ่ บ่ให้นั่งเพียบนั่งพื้นได้แต่เนาะ ให้นั่งสิได้แต่ <laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อยดี อืมนี่ฮอดนั่นเป็นยังไง ใช่ อืม โอ้โหมีเสียง มีเสียงจิ้งหรีดน้ำเด่น อืม อืม อ่า น้ำมนต์จ้ะ นะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ที่ไหน เสียงฮะ อะไร อีกประเด็นเนี่ยมาให้ดูเถอะ โอ้มาตรฐานเพิ่น ท่านสาธุชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศมากราบ คารวะสรีระสังขาร Lhuangpoo HA ที่วัดภูกุ้มข้าว วัดสารวัน Watsakkawan อันนั้นไว้ข้างนอก โอ้ไม้สักอย่างดี ไม่ได้ใส่อะไรบ่เนี่ย ไม่สักอย่างดีเด้นี่ ปู่เอ้ยมันจะประกาศแบบลูกหลานมาเนี่ย <laughs> ไป
ปูยงคะ
นะ
หนูจะกราบปูยง
บางครั้ง เขาคงจะได้รับทุกข์ ท่านบอกอย่างนี้ ก็มาเผชิญกันหลายครั้ง เสียงร้องไห้ แต่ไม่ท่านไม่ให้ลืมตาให้หลับตาอย่างนั้นแหละ ถ้าลืมตาไม่ได้ มันเสียงมันร้องไห้มาก
สถานที่ที่บำเพ็ญกุศล
ประเดี๋ยวมันก็หายไป
กำหนดการ
มันมีความทุกข์
พระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิรมุนีหาสุภ
เราต้องแผ่เมตตา คือตั้งพรหมวิหารไว้
โร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุตอดีตเจ้าอาวาส Watsakkawan ณวัดสักวัน
เมตตาปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
บ้านโนนศึกษาตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
มีความ กรุณาช่วย ให้เขาพ้นทุกข์
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบพฤศจิกายนถึงสิบเจ็ดธันวาคม
มุทิตาคอยยินดี อุเบกขาความว่างไม่ดีใจไม่เสียใจ
โอ้ได้กุฏิหน่อยๆแล้ว
อันนี้มา มาช่วยกันอย่างนี้นะครับ
อืม เอ้า
นั่งกรรมฐาน
ลืมเอาผ้าแต่มาแต่วัดเตรียมไม่ได้เมื่อเช้าเด้อ
ทีนี้
<laughs> ผ้าขาวนะ
ไปไหนต่อ
ฮะ
ความ
ไปประชานิยมหมดแล้ว
ญาติโยมบางคนก็อาจจะ
เออไปประชานิยม
ก็เดี๋ยวไปเจอกัน
เสียงที่มันมา
เออเออ
ไปหาหลวงพ่อมัน
ร้องไห้หรือว่า
เออหลวงพ่อ บัวศรีหมดละ
ไม่เสียง
เคยมากันทุกปี
อืม
อันนี้เป็นอย่างนั้น
อาหารพระราชทาน
ตามนี้ที่มันเห็นมาตามหลักของธรรมะท่านบอกว่า ถ้าหาก
อืม
เราชำนาญ ในการทำกรรมฐาน
อืมนี่พระราชทานเด่น
อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็เอาที่เราชำนาญนั่นแหละมาพิง
ภูกุ้มข้าว
เคยไปอบรมจาก ร่างกายที่มันมีอยู่ ด้วยธาตุขันธ์อายตนะอินทรีย์ อันนี้เป็นหลัก ของธรรมะ ถ้าหากเราพิจารณาโดยแยกกันแล้ว ธาตุทั้งสี่